ก็ต่อมาวันหนึ่ง พระโพธิสัตว์มีพระประสงค์จะเสด็จไปยังพระอุทยาน สารถีได้ประดับรถอันเป็นพาหนะ ด้วยเครื่องอลังการที่ยิ่งใหญ่ มีสิริสง่าด้วยพวงดอกไม้ มีกลิ่นหอมต่างๆ เทียมด้วยม้าสินธพอันเป็นมงคลสี่ตัว เสด็จไปสู่พระราชอุทยาน ก็ลำดับนั้น เทวดาทั้งหลายดำริว่า ก็การที่จะตรัสรู้ของพระสิทธัตถกุมารใกล้เข้ามาแล้ว พวกเราจักแสดงบุพนิมิต แล้วจึงแสดงเทวบุตรองค์หนึ่ง ให้เป็นคนแก่ง่อม มีฟันหัก มีผมหงอก มีหลังโก่ง ดุจกรอนเรือน มีร่างกายค้อมลง มีมือถือไม้เท้า เดินงกงกเงินเงิน พระโพธิสัตว์และสารถี ต่างก็เห็นคนแก่นั้น พระโพธิสัตว์ตรัสถามสารถี ครั้นฟังคำของสารถีแล้ว ก็ทรงดำริว่า ความเกิดนี้น่าติเตียนจริงหนอ เพราะเชื่อว่าความแก่จักต้องปรากฏแก่สัตว์ผู้เกิดแล้วอย่างแน่นอน ทรงสลดพระทัย เสด็จกลับจากพระอุทยาน เสด็จขึ้นสู่ปราสาททันที ในวันรุ่งขึ้น พระโพธิสัตว์เสด็จไปพระราชอุทยานเหมือนอย่างเดิม ทรงเห็นคนเจ็บที่เทวดาเนรมิตขึ้น จึงตรัสถามสารถีเหมือนในก่อนนั้นแหละ ทรงสลดพระทัยแล้วเสด็จกลับขึ้นปราสาท ต่อมาอีกวันหนึ่ง เสด็จไปพระอุทยานอีก ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นคนตายที่เทวดาเนรมิตอย่างนั้น ทรงตรัสถามเหมือนในก่อนนั้นอีก ทรงมีพระทัยสลดแล้วเสด็จกลับขึ้นปราสาท แม้รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง พระโพธิสัตว์เสด็จไปพระอุทยาน ทรงเห็นบรรพชิตนุ่งห่มเรียบร้อย ที่เทวดาเนรมิตไว้อย่างนั้นเหมือนกัน จึงตรัสถามสารถีเช่นเคย สารถีแม้ไม่รู้จักนักบวช เพราะพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติก็จริงอยู่ ถึงอย่างนั้น สารถีก็ตอบไปโดยอานุภาพของเทวดาว่า ผู้นี้ชื่อบรรพชิตพระเจ้าข้า แล้วพรรณนาคุณแห่งการบวช พระโพธิสัตว์เกิดความพอพระทัยในการบรรพชา พระโพธิสัตว์เสด็จอยู่ในอุทยานตลอดวันนั้น ทรงสงสนานในสระโบกขรณีอันเป็นมงคล มีพระอาทิตย์อัสดงแล้ว ประทับนั่งบนแผ่นศิลา มีพระประสงค์จะทรงแต่งพระองค์ ทีนั้นพวกบาทบริจาริกาของพระองค์ถือเอาผ้าสีต่างๆ เครื่องอาภรณ์หลายชนิดนานับประการ และดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ มายืนห้อมล้อมอยู่โดยรอบ ในขณะนั้น ท้าวสักกะทราบการที่พระโพธิสัตว์มีพระประสงค์จะให้ตกแต่งพระองค์ จึงตรัสเรียกวิสุทธกรรมเทพบุตรมา ตรัสว่า นี่แน่ วิสุกรรมผู้สหาย วันนี้สิทธัตถราชกุมารจักเสด็จออกมหาภิเนษกรมในเวลาเที่ยงคืน การประดับนี้เป็นการประดับครั้งสุดท้ายของพระองค์ ท่านจงไปยังอุทยาน ประดับตกแต่งพระมหาบุรุษด้วยเครื่องประดับอันเป็นทิพย์เถิด วิสุทธกรรมเทพบุตรทูลรับพระบัญชาแล้ว เข้าไปหาพระโพธิสัตว์ทันทีด้วยเทวานุภาพ เป็นเสมือนช่างกัลบถสำหรับพระโพธิสัตว์นั้น ประดับตกแต่งพระโพธิสัตว์ด้วยเครื่องอลังการที่เป็นทิพย์ พราหมณ์ทั้งหลายสรรเสริญแล้วด้วยคำมีอาทิว่า ขอพระองค์ทรงยินดีในชัยชนะ พวกสารถีก็กล่าวยกย่องสดุดีสรรเสริญด้วยถ้อยคำอันเป็นมงคลนานับประการ พระโพธิสัตว์ก็เสด็จขึ้นพระราชรถอันประเสริฐ ที่ประดับด้วยเครื่องอลังการทุกอย่าง สมัยนั้น พระเจ้าสุทโธทนะทรงสดับข่าวว่า พระนางยโสธราทรงประสูติพระราชโอรสแล้ว ทรงส่งข่าวไปว่า พวกเธอจงบอกความดีใจของเราแก่ลูกของเราด้วย พระโพธิสัตว์ทรงสดับแล้ว ตรัสว่า ห่วงเกิดแล้ว เครื่องผูกเกิดแล้ว พระราชาทรงสดับคำนั้นแล้ว ตรัสว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หลานเราจงมีชื่อว่า ราหุลกุมาร ส่วนพระโพธิสัตว์ เมื่อได้ฟังคำนั้นแล้ว ตรัสว่า ราหุลเกิดแล้ว เครื่องผูกได้เกิดขึ้นแล้ว เครื่องจองจำได้เกิดขึ้นแล้ว จากนั้นเสด็จขึ้นยังพระราชรถอันประเสริฐ เสด็จเข้าสู่พระนครด้วยพระยศอันยิ่งใหญ่ และด้วยสิริโสภาคอันน่ารื่นรมใจยิ่ง ในสมัยนั้น เจ้าหญิงกีสาโคตมี ขัตติยกัญญา เสด็จอยู่ณพื้นปราสาทชั้นบน ทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์กำลังเสด็จเข้าสู่พระนคร ทรงเกิดปิติโสมนัสขึ้นเอง ทรงเปล่งอุทานว่า บุรุษเช่นนี้เป็นบุตรของมารดาใด มารดานั้นก็ดับร้อนได้แน่ เป็นบุตรของบิดาใด บิดานั้นก็ดับร้อนได้แน่ เป็นสามีของนารีใด นารีนั้นก็ดับร้อนได้แน่ พระโพธิสัตว์ทรงสดับอุทานนั้น แล้วทรงดำริว่า เมื่อไฟคือราคะดับ ชื่อว่าความดับทุกข์ก็มีได้ เมื่อไฟคือโทสะดับ ชื่อว่าความดับทุกข์ก็มีได้ เมื่อไฟคือโมหะดับ ชื่อว่าความดับทุกข์ก็มีได้ เมื่อความเร่าร้อนทั้งหลายในกิเลสทั้งปวง มีมานะและทิฏฐิเป็นต้นดับแล้ว ชื่อว่าความดับทุกข์ก็มีได้ สตรีผู้นี้ได้ให้เราได้ยินถ้อยคำที่น่าฟังอย่างดี ความจริงเราก็กำลังเที่ยวแสวงหาอันความดับอยู่ วันนี้ควรที่เราจะละทิ้งซึ่งฆราวาสวิสัย แล้วออกบวชแสวงหาความดับนั้น จึงทรงเปลื้องสร้อยไข่มุกมีค่าพันหนึ่งจากพระสอ ส่งไปประทานแก่เจ้าหญิงกีสาโคตมี ด้วยทรงดำริว่า แก้วมุกดาหารนี้จงเป็นเครื่องสักการะบูชา อาจารย์สำหรับเจ้าหญิงพระองค์นี้ ส่วนเจ้าหญิงกีสาโคตมีนั้น เกิดความปิติโสมนัส เข้าใจว่า สิทธัตถกุมารมีจิตปฏิพัทธ์ในเรา จึงทรงส่งบรรณาการมาประทานให้ ฝ่ายพระโพธิสัตว์เสด็จขึ้นปราสาทแล้ว เสด็จบรรทมบนพระสิริไสยาสน์ ในทันใดนั้นเอง เหล่าสตรีนักฟ้อน ผู้ประดับประดาด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง ผู้ศึกษามาดีแล้วในการฟ้อนและการขับเป็นต้น งามเลิศด้วยรูปโฉมประดุจนางเทพกัญญา ถือเครื่องดนตรีนานาชนิด พากันมาแวดล้อม พระมหาบุรุษนั้นให้อภิรมย์ยินดี ต่างพากันประกอบการฟ้อน ขับร้องและบรรเลง แต่พระโพธิสัตว์ทรงมีพระทัยเบื่อหน่ายในกามทั้งหลาย จึงมิทรงอภิรมย์ในการฟ้อนรำเป็นต้นนั้น ครู่เดียวก็ทรงเข้าสู่นิทรา ฝ่ายสตรีเหล่านั้นเห็นพระโพธิสัตว์บรรทมหลับ ต่างก็คิดว่าพวกเราประกอบการฟ้อนนี้เป็นต้น เพื่อประโยชน์แก่พระราชกุมารใด พระกุมารนั้นก็ทรงเข้าสู่นิทราแล้ว บัดนี้พวกเราจะลำบากเพื่อประโยชน์อะไร ต่างพากันวางเครื่องดนตรีที่ถือไว้ลง แล้วก็นอนหลับไป ทั้งที่ประทีปน้ำมันหอมยังติดโพลงอยู่ พระโพธิสัตว์ทรงตื่นบรรทม ประทับนั่งขัดสมาธิบนพระแท่นบรรทม ได้ทอดพระเนตรเห็นสตรีเหล่านั้น นอนหลับทับเครื่องดนตรีอยู่ บางนางมีน้ำลายไหล มีแก้มและเนื้อตัวเปรอะเปื้อนด้วยน้ำลาย บางนางกัดฟัน บางนางกรน บางนางละเมอ บางนางอ้าปาก บางนางผ้าผ่อนหลุดลุ่ย พระมหาสัตว์ทรงเห็นอาการแปลกๆของสตรีเหล่านั้น ก็ยิ่งทรงมีจิตเบื่อหน่ายในกามคุณทั้งหลายอันสุดประมาณ พื้นปราสาทที่ประดับประดาตกแต่งแล้ว แม้จะงดงามเช่นกับภพของท้าวสักกะ ก็ปรากฏแก่พระมหาสัตว์เป็นประหนึ่งว่า ป่าช้าผีดิบที่กองเต็มไปด้วยซากศพนานาชนิด ภพทั้งสามปรากฏเหมือนเรือนถูกไฟไหม้ ทรงเปล่งอุทานว่า วุ่นวายจริงหนอ ขัดข้องจริงหนอ พระหฤทัยก็น้อมไปเพื่อการบรรพชายิ่งขึ้น พระองค์ทรงดำริว่า วันนี้นี่แหละเราควรออกมหาภิเนษกรมณ์